ด่านนอกดงแดนคนดี มีพระทองศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ มากมีปลาน้ำจืด กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างปี กราบเรียนท่านนายอำเภอ และกราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน และขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกดิฉัน คณะสารพันยะ สาวเสียงหวานด่านนอกดง จะมาขับร้องสารพันยะด้วยกันสามกลอน กลอนที่หนึ่งกลอนไหว้ครู กลอนที่สองกลอนบุญข้าวประดับดิน และกลอนที่สามกลอนพ่อหลวง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
พ่อแม่ครูอาจารย์ พ่อแม่ ครูอาจารย์ฟังลูกหลานสารพัน กราบลงให้พ้องกัน กราบลงให้พ้องกันสารพันจะไหว้ครู สาธุคุณไตรรัตน์ สาธุ คุณไตรรัตน์จงพระจา ซึ่งศัตรู สาธุไหว้คุณครู สาธุ ไหว้คุณครูกตัญญู เป็นสายทาน สาธุคุณอาจารย์ สาธุ คุณอาจารย์ผู้ประพันธ์แต่งกวี น้อมลงอัญชลี น้อมลงอัญชลีคุณความดีของอาจา 10 นิ้วขอไหว้วาน10 นิ้วขอไหว้วานคุณอาจารย์จงคุ้มครอง พ่อแม่ท่านทั้งสอง พ่อแม่ ท่านทั้งสองหากพระของขอเถิดทูล พ่อแม่ผู้มีคุณ พ่อแม่ ผู้มีคุณช่วยเกื้อกูลเลี้ยงลูกมา กราบลงไหว้วันทา กราบลงไหว้วันทาลุงเอาอา พ่อแม่เอ๋ย